สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าอีกอันหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นเหรียญเสด็จนิวัตินะครับ หลังจากที่นะฮะเราในรัชสมัยของท่านเนี่ย 2500 เนี่ยก็มีการผลิตเหรียญ1 บาทออกมานะพอ 2504 เนี่ยท่านก็นะครับท่านก็กลับมาจากต่างประเทศ คืออย่าลืมนะครับว่านะอย่าลืมนะครับว่า ตอนที่พระองค์ท่านนะครับได้สถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ในลำดับที่ 9 ของราชวงศ์จักรีแล้วเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านก็เสด็จไปอยู่ต่างประเทศนะไปเรียนหนังสือต่อหรือว่ายังใช้ชีวิตในต่างประเทศอยู่ หลังจากนั้นนะครับท่านก็เสด็จกลับมานะในระหว่างที่ท่านอยู่ต่างประเทศก็จะมีการแต่งตั้งนะครับ มีการแต่งตั้งนะผู้สำเร็จราชการแทนนะแล้วก็ในช่วงที่พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ใหม่ๆเนี่ยนะรัชกาลที่ 8 ต่อรัชกาลที่ 9 เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่านะในยุครัชกาลที่ 8 เนี่ยมันเป็นช่วงสงครามไงเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2โอ้โหเศรษฐกิจประเทศเราแย่มากนะเหรียญกษาปณ์ต่างๆแต่ละแบบแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะนะเป็นการเล่าเรื่องที่ผมบอกถ้าเพื่อนมีแล้วเพื่อนก็เก็บแล้วก็มานะหยิบแต่ละเหรียญออกมาเนี่ยมาเล่าเรื่องมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆของบ้านเมืองเราเนี่ยให้กับลูกๆและหลานได้ฟังได้หมดเลยนะผมจะบอกให้เพราะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันเป็นเรื่องนะเป็นสตอรี่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรประวัติศาสตร์ประเทศไทยได้ทุกยุคเลยเพื่อนๆสามารถที่จะหยิบเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์อะไรก็แล้วแต่ที่หยิบขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะเล่าเป็นเรื่องเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะให้กับลูกๆหลานๆได้ฟังได้อย่างเหรียญนี้ก็เช่นกันครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะเพื่อนๆต้องแยกกันนะครับ ว่าคำว่าเหรียญที่ระลึกเหรียญที่หมุนเวียนมุสนะครับ มันก็จะต่างกันไป เพื่อนๆก็คือที่ระลึกเนี่ยก็จะสร้างน้อย สร้างมาประมาณ4 ล้าน 5 ล้านเหรียญแต่ถ้าเป็นเหรียญพวกนะอย่างปี 2500 นะ 1505 อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหรียญหมุนเวียนเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนนะครับ ก็คือเอาไปนะครับเอาไป เอาไปใช้ กับประชาชนทั่วไปแต่ว่าเหรียญที่ระลึกอย่างนี้ท่านก็จะผลิตออกมาเนี่ยแบบพิเศษพิเศษอย่างเหรียญเนี้ยที่ท่านเห็นกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญเสด็จนิวัต นะพระนคร เป็นเหรียญที่ทำในโอกาสที่พระองค์ท่านเนี่ยนะครับกลับจากนะต่างประเทศแล้วก็ นะแล้วก็กลับมาอยู่ประเทศไทยเขาก็เลยออกเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึก ฉะนั้นมูลค่าเหรียญนี้นะครับมันก็เลยมีค่าสูงหน่อย นะ แล้วก็สร้างน้อย กว่า2เหรียญแรก ถูกไหม ถูกไหมเนี่ยเพื่อนๆต้องจำไว้นะการดูเหรียญพวกนี้บางทีเราเฮ้ย เป็นราชการแต่ว่าที่9เหมือนกันแต่ว่าวาระนะครับ ในต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาศึกษาให้ครอบครอบไงผมถึงบอกว่าการมีเหรียญกษาปณ์พระองค์ท่านนะครับแต่ละอันแต่ละอันมันก็ บอกเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างได้หมดนะเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญที่ระลึกอะไรพวกนี้นะโอเคเพื่อนๆมาดูกัน นะครับเห็นไหมครับ ลักษณะก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านกับพระราชินีเห็นไหมรัชกาลที่9กับพระราชินีของเรา นะออกแบบได้สวยงามนะครับสภาพที่สวยอย่างนี้สภาพเห็นไหม ผ่านมาเป็นโห60-70 ปีเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเลยเพื่อนได้แบบนี้เพื่อนเก็บแบบนี้นะ ได้เอาไปให้ลูกๆหลานๆได้ดูคิดถึงพระองค์ท่านนะครับนี่ใกล้จะถึงวันพระสวรรคตวันที่13 ตุลาแล้ว ก็เลยนะครับเขาทำคลิปเหรียญกษาปณ์เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันยาวๆไปเลย นะอันนี้คือเสด็จนิวัติเพื่อนๆสภาพที่เห็นริ้วรอยครบนะครับที่เห็นแบบ ความคมชัดของนะของเหรียญอย่างเงี้ยนะครับเก็บเลยเพื่อนเห็นไหมครับเก็บเลย นะเก็บเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อน นะครับ สวยนะ เป็นตาแผ่นดินเหมือนกันแต่ว่า ออกในปี 2504เห็นไหม 2504 นะครับเพื่อนๆดูนะสวยนะ สภาพอย่างนี้เพื่อนๆเห็นนะครับเก็บ นะเก็บ เก็บคำว่าเก็บคือต้องเก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียวนะ สวยไหมครับสวยไหม นะเพื่อนๆต้องดูความคมชัดสวยกว่านี้ก็มีเพื่อนๆบางคนมีนะครับถ้ามีอย่างนี้ให้เก็บนะครับสภาพนี้ อย่างนี้ถือว่าสวยถือยังสมบูรณ์อยู่นะพลิกตะแคงดูความคมชัดหนูนะครับ ของ 60-70 ปีนะครับผ่านการใช้นี่ก็ลงไปในเอาไปใช้หมุนเวียนซื้อ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเหมือนกันนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญเสด็จนิวัติถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ นะ สนใจอยากจะเก็บก็นะครับ ไปหาซื้อได้นะตามเหรียญกษาปณ์ แต่ว่าสภาพจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ว่า คนที่เขาเก็บรักษานี่เขาเก็บรักษาให้ดีไหมนะโอเค คลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆ พยายามที่จะพูดให้มันน้อยสั้นลง เพราะว่าจะได้เห็นภาพยาวๆได้หลายรุ่นได้หลายแบบกันนะ โอเคครับ สวัสดีครับ